คุณค่าของสมาธิ โดยหลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร ตอนกายวิเวกช่วยให้เกิดจิตวิเวกได้ง่าย วิเวกทั้งสามประการนั้น มีส่วนซึ่งจะอุปการะซึ่งกันและกัน เราต้องการความวิเวก บางท่านจึงได้ออกธุดงค์ไปตามที่ต่างๆ เพื่อที่จะให้ปราศจากเครื่องกังวล ในป่า ในดง ในถ้ำ ในภูเขา ในบ้านร้าง อรัญเยรุกขมูเล วาสุญญาคาเรจะภิกขโว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ส่วนที่จะทำให้เกิดความวิเวกนั้น อรัญเย คือในป่า รุกขมูเล คือใต้โคนต้นไม้ สุญญาคาเร คือในเรือนว่าง นี้เรียกว่ากายวิเวก ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่จะทำให้เกิดจิตวิเวกในเวลาต่อมา พวกเราท่านทั้งหลายที่ได้ประชุมกันอยู่ในระยะที่พวกเราพากันอยู่จำนวนมากเช่นนี้ แต่เรามีความสงบ มีความเงียบ ก็ชื่อว่าเป็นจิตวิเวกเช่นเดียวกัน